กลยไตอักเสบหมายถึงการติดเชื้อแบคทีเรียที่เกิดขึ้นในบริเวณกรวยไตยแบ่งเป็นกรอยไตยอักเสบชนิดเฉียบพลันซึ่งมีอาการแสดงชัดเจนและนับว่าเป็นอาการที่ค่อนข้างรุนแรงแต่เมื่อได้รับการรักษาจะหายได้ภายใน2-3ถึงสสัปดาห์และกรวยไตยอักเสบชนิดเรื้อรังที่ไม่มีอาการแสดงชัดเจนแต่จะเป็นเป็นหายหายเรื้อรังซึ่งมักเกิดจากการรักษาหรือควบคุมสาเหตุของโรคไม่ได้ผู้ป่วย มาเป็นโรคโดยไม่รู้ตัวจึงไม่ได้รับการรักษาเมื่อปล่อยไว้นานๆเข้าจะกลายเป็นภาวะไตาวายเรื้อรังได้สวัสดีค่ะดิฉันสุจิตราทองจันทร์ค่ะเป็นเจ้าของบรนษรีลูกทุ่งแล้วก็นักจัดรายการวิทยุค,ค่ะอดีตเคยป่วยเป็นกรวยไตยอักเสบค่ะด้วยงานของเรานะคะกลางวันเนี่ยนั่งจัดรายการอยู่ ใช้เวลานานหลายชั่วโมงค่ะแลวกลางคืนก็ต้องไปกุมารีลุกทุ่งนะคะก็ไม่มีเวลาที่จะดูแลตัวเองเข้าห้องน้ำน้อยนะคะกั้นปัสสาวะก็เลยทำให้กลวยไตยอักเสบเวลาจะเป็นนะคะอยู่ดีๆก็จะเป็นไข้หนาวสั่นค่ะหนาวลึกเข้าไปถึงในกระดูกเลยค่ะวันนั้นวันที่รู้ว่าตัวเองป่วยเป็นป่วยไตอักเสบจริงๆเนี่ยก็คือขับรถไปที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะขับจากชัยภูมิไปก็คือใช้เวลาเดินทางนาน ขับไปถึงเนี่ยลงจากรถไม่ได้เลยค่ะปวดมากเราต้องรีบส่งโรงพยาบาลโดยด่วดนเลยนะคะก็คือต้องฉีดยารรงบปวดถึงจะอยู่ได้คุณหมอให้การรักษาโดยการให้ยาฆ่าเชือ้อให้ยาปฏิชีวนะนะคะต้องนอนที่โรงพยาบาลเนี่ยทั้งวันทัคืนแต่อาการที่เราเวลาป่วยเนี่ยก็คือมันจะทรมานมากค่ะเพราะมีไข้สูงแล้วก็ไม่มีแรงมีความรู้สึกเหมือนเราจะขาดใจนะคะเพราะแรงไม่มีเลยเพราะว่าเออมันหนาวแล้วแบบ ยังไงอะคือมันลุกไม่ได้แม้แต่จะเข้าห้องน้ําหรือจะปรยุงตัวเองด้วยขึ้นจัดเตียงเนี่ยก็จะทรมานมากอะค่ะก็คือแต่ก็เป็นอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาตลอดเวลาระยะเวลา3ปีที่รักษาที่โรงพยาบาลของรัฐนะคะเมื่อมีอาการเนี่ยเราก็จะไปให้ยาปฏิชีวนะแต่ให้กลับมาแล้วเนี่ยอยู่ยังไม่ถึงเดือนก็จะเป็นอีกอะค่ะเป็นอยู่เป็อบ่อยยังไงก็ไม่หายก็คือคือหมอรักษาตามอาการ จนกระทั่งได้มาทานผลิตภัณฑ์ซริกินนะคะ <c oughs> ก็ทานสีม่วงสีชมพูสีเขียวแล้วก็สีน้ำตาลหลังจากที่ทานซูริกินก็ก็ไม่ได้สังเกตตัวเองนะคะว่ามันมันหายตอนไหนไม่สามารถบอกได้เพราะตั้งแต่ทานซูริกินมาเนี่ยตั้งแต่ปีสอง8ันาคือเดือนสิงหาคมเนีนเ่ยก็ไม่เคยมีอาการที่ที่เล่ามาทั้งหมดเลยอะคะ่ะก็หายเป็นปกติก็เลยมีความเชื่อมั่นมากๆว่า เซอรตินเนี่ยช่วยดูแลร,ร่างกายให้เราแข็งแรงแล้วก็น่าจะหายจากการอาการกวยไอักเสบแล้วค่ะเพราะว่าณปัจจุบันเนี้ยก็ไม่มีอาการ่ตัวนั้นเกิดขึ้นมาอีกเลยค่ะแล้วสิ่งที่ได้ตามมาก็คือทําให้ตัวเองเนี่ยดูมีผิวพรรณดูเปล่งปลั่งขึ้นนะคะดูสดใสขึ้นกว่าตอนที่ยังไม่ได้ทานเซอรตินค่ะก็อยากจะให้ความเชื่อมั่นว่า เซนิตินคือสารอาหารระดับเซลล์ที่ดูแลเราให้แข็งแรงได้จริงๆควรที่จะดูแลสุขภาพร่างกายป้องกันก่อนที่จะเกิดโรคนะ